นิทานเรื่องมุมิกินผักสามสี วันนี้คุณแม่ปั่นน้ำแครอทให้มุมิกิน รสชาติหวานมัน
อืม อร่อย คุณแม่คะ คุณแม่คะ แครอทมีประโยชน์อย่างไรคะ
แครอทช่วยบำรุงสายตาจ้า เพราะในแครอทอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน หนึ่งในวิตามินที่ร่างกายต้องการ อีกทั้งมีประโยชน์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาของเราอีกด้วยนะ
โอ้โห ดีจังเลย
ตอนกลางวันคุณแม่ทำคะน้าผัดไข่กับมะเขือม่วงชุบแป้งทอดกรอบให้มุมิกิน คะน้ากับมะเขือม่วงหวานกรอบอร่อยมาก มุมิกินจนหมดจานเลยทีเดียว
คุณแม่คะ ผักคะน้าสีเขียวมีประโยชน์อย่างไรคะ
คุณแม่ตอบว่า คะน้ามีวิตามินซี จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพและผิวพรรณ อีกทั้งยังช่วยต้านทานการติดเชื้อด้วยนะ
แล้วมะเขือม่วงล่ะคะ มีประโยชน์ยังไง
มะเขือม่วงมีเส้นใยจำนวนมากช่วยในการขับถ่ายจ้า
ว้าว วันนี้มุมิต้องร่างกายแข็งแรงแน่เลย เพราะกินผักตั้งสามสี